ต้องบอกว่าในยุคสมัยนี้นะคะ ยุคโควิด -19 ค่ะ ทุกๆคนเนี่ยก็จะต้องพกเลยนะคะ หน้ากากอนามัยกับสเปรย์หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่แพ้พวกแอลกอฮอล์ค่ะ ใช้แล้วก็มือแห้งมือลอก ใช้แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ยิ่งใช้ยิ่งทรมานค่ะ วันนี้ต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งทางเลือกมาฝากกันนะคะ เป็นสเปรย์ล้างมือ เป็นโฟมล้างมือชนิดที่ไม่ต้องล้างน้ำออกที่สำคัญปราศจากแอลกอฮอล์แต่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้เทียบเท่าเลยจริงๆ ที่สำคัญเป็นสูตรออร์แกนิกด้วยคุณผู้ชมน่าสนใจขนาดนี้เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ กับแบรนด์ AI CARE ต้อนรับเจ้าของผลิตภัณฑ์กันเลยค่ะ คุณกันสรีพิชัยเบญจสุขหรือว่าคุณจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจ๋าครับผมสวัสดีครับแหม
ค่ะ
ไอเรื่องแอลกอฮอล์นี่บอกเลยครับผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ไม่พก
ไม่พกเหรอ
เลยแอลกอฮอล์จริงๆ
ทำไมอ่ะ
พกแล้วจะหมดแต่ถ้าสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยผมพกแน่นอน
อันนั้นดื่ม
อ๋อเหรอ
อันนั้นแอลกอฮอล์คนละอย่าง
<laughs> สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยใครๆก็ต้องพก
ใช่ไหม
เออ
เออ
นะก็เลยอยากรู้ว่าของคุณจ๋าเนี่ยมันมีความพิเศษแตกต่างแต่แตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงบ้างครับผมสเปรย์ของ
อืม
อย่าง
เราเนี่ย
ค่ะ อย่างแรกเลยเราก็จะเป็นตัวออร์แกนิก
ค่ะ
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ สารสกัดจากธรรมชาติ
ฮะ
นะคะ อะไรยังไงบ้างอะให้เล่าให้ฟังหน่อย
อ่า ของเรานะคะก็จะเป็นน้ำแร่จากญี่ปุ่นอย่าง
ค่ะ อื
อ๋อครับผม
เงี้ยค่ะ
ม
ช่วยในการต้านเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนผสมของตัวกุหลาบพันปีสารสกัดจากกุหลาบพันปีที่เป็นตัวในการต้านเชื้อราพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นตัวต้านเชื้อเริมในผิว
ค่ะ อ๋อเห
อ๋อฮะฮะ
ค่ะแล้วก็
รอ
มีสารสกัดจาก ว่านหางจระเข้
ค่ะ
โอ้ดีมากเลย
ค่ะ แล้วก็สารสกัดจากตัวทับทิมที่เป็นตัวคืนสภาพผิว
อ
ค่ะ แล้ว
ืม
อืม
ก็เป็นตัวตะบองเพชรอะค่ะ
ครับผม
ที่บอกว่า
สมุนไพรหมดเลย
ใช่ที่เป็นตะบองเพชรนี่ก็คือนอกจากจะเป็นตัวคืนความชุ่มชื้นแล้วก็ยังจะเป็นตัวฟิล์มเหมือนเป็นฟิล์มปกป้อง PM 2.5 ได้ด้วย
อืม
อื ม
ค่ะ
โหแล้วเหล่านี้มีสารเคมีปนๆสักนิดหนึ่งบ้างไหมคะ
โห
ไม่ค่ะพอดีว่าเราเน้นให้ใช้กับเด็กอะค่ะ
นี
อ๋อแล้วใช้ป้องกันหรือฆ่าเชื้อไอ้โควิด-19ได้ไหมครับ
่
อ๋อได้ค่ะเพราะว่า
อืม
ตัวเนี้ยค่ะเราเลยใช้เป็นเกลือฟู้ดเกรดค่ะมาผ่านกระบวนการ
ค่ะ อ
ครับ
ืม
อิเล็กโทรไลต์อะค่ะ เพื่อให้ได้
อ่
ค่ะ
มาเป็นโซเดียมไฮโปคลอไรต์
า ครับ
ค่ะ
ค่ะ เอามาใช้แทนตัวแอลกอฮอล์ก็คือจะเป็น
อืม
ลดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียยีสต์พวกเนี้ยค่ะ
อื
อ๋อ
ค่ะ
โหใช้เป็น food grade เลยนะฮะ
ม ค่ะนะก็จะว่าไปนะถ้าพูดถึงแบบจุดเด่นละกันให้คุณจ๋าลองยกชูขึ้นมาว่าจุดเด่นของเรา
โอ้โห
มันเด่นยังไงบ้าง
ค่ะก็อย่างจุดเด่นของเราก็คือเราไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์เลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อสำหรับคนที่แพ้แอลกอฮอล์ไม่อยากใช้แอลกอฮอล์แล้วก็พกพาง่าย
อืม
แล้วก็ใช้ตัวสารสกัดจากออร์แกนิก แล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรยังปกป้อง PM 2.5 ได้
อื
อืม
ม เห็นแบบโฆษณาสรรพคุณไว้ว่าใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลย
ครับ
ค่ะ
แปลว่าสมมติ
ใช่ไหม
baby เนี่ยเขาก็นะ สมมติว่าเขาเลอะไปที่มือเขาเขาก็เผลอจับหน้าจับปากอะไรคือก็สามารถกินได้กลืนได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้แบบยกซดกินอย่างเงี้ยคือไม่ได้
เออแน่นอนแน่นอน
<laughs>
นะคะ
แต่หมายถึงว่าแบบถ้าแบบเผลอๆอะไรเงี้ยก็คือสามารถแบบเข้าปากได้โดยไม่เป็นอันตราย
ก็ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อ่า
ที่เห็น
ค่ะ
ครับ
บอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์แบบ food grade ด้วย
ฮะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดจริงๆ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วกลุ่มลูกค้าของ iCare เนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างครับคุณจ๋ามีกลุ่ม
เดิมเดิมตอนแรกเลยเนี่ยเราตั้งใจจะมาทำให้สำหรับแม่และเด็กแต่
อ่า
อ่า
ด้วยความบังเอิญว่ามันเป็นช่วงที่โควิดมาพอดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ค่ะ
ฮะ
เลยเหมือนกับตอนนี้กลุ่มเป้าหมายเราก็เลยกว้างขึ้นนอกจากแม่และเด็ก
ทุกคน
เออ
ใช่แล้วก็ใครที่แบบ ไม่ต้องการใช้แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถ
ค่ะอ
เออ
ใช้ได้
ืม
ก็จากวิกฤตเป็นโอกาสเลยคือโควิดมามันก็ช่วยเสริมให้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
เออ
เราแบบยอดขายเพิ่มมากขึ้นขึ้นไปอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งดีมากๆเลยนะเพราะว่าแอลกอฮอล์บางคนก็เบื่อเบื่ออยากเบื่อที่จะใช้แล้วอะเพราะว่ามือมันแห้งยิ่งใช้ยิ่งแห้งยิ่งแห้งยิ่งแห้ง
อ๋อ เพราะหนอนก็ใช้อยู่ตลอดใช่ไหม
ใช้อยู่อะไรแบบนี้เออพอมาใช้อะไรแบบนี้ก็น่าจะดีกว่าเนาะ
อืม นะฮะ
ที่สำคัญมีสองแบบด้วยใช่ไหมคะแบบโฟมกับแบบสเปรย์อันนี้คุณสมบัติเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะคุณจ๋า
อ๋อ อ่า
อืมจริงๆแล้วไอ้ คุณสมบัติหลักๆก็คือก็จะเหมือนกันคือใช้กับมือได้เหมือนกันทั้งคู่อะนะคะแต่ว่าอย่างตัวโฟมเนี่ยค่ะเราจะเน้นไปที่คนที่ผิวแห้ง
ค่ะ อ๋อ
มากกว่าก็คือถ้าผิวไม่แห้งไม่ต้องใช้เยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เหนียวเพราะว่าเราค่อนข้าง
<laughs>
เออ
ใส่สารบำรุงค่อนข้างเยอะ
อันนี้คือเยอะหรือยังไม่เยอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือปกติสองที
อ๋ออ๋อได้ได้อยู่ค่ะสองที
อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ
โอเคโอเคค่ะ
อันนี้คือปกติเมื่อสองครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วผมผิวแห้งไหมฮะแห้งมั้งไม่แห้งสิมัน
ถ้าสมมติแห้งอะคะ
ถ้าแบบแห้งมากๆคือบางคนแบบได้อีกอะไรอย่าง
ได้อีกไหมคะ
แต่
เอามา
เงี้ยค่ะ
ผมผิว
สมมติเดี๋ยวหนูแห้งเอง
ไม่แห้งอ๋อนี่
เออ
อืม
แห้งอ่ะ
เออสมมติ
อ่ะ
อืม
เออเอาอีกไหมคะถ้าแห้ง
ปึ้ง
เอาอีกไหมคะ
ปึ้ง
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
เอาอีกนิดนึงนะ
ได้อีกนิดนึงอ๋อแต่เป็น
เอาได้อีก
เออมันชุ่มชื้นใช่ใช่
ชุ่มชื้นจริงเหรอจริงๆก็พอแล้วก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันต้องลองใช้ดูก่อน
เอาลองนั้น แล้วทำไงต่อคะอย่างนี้เลย
ก็ถูค่ะถูถูให้มันแห้ง
อืม
ค่ะถูจนมันแห้งเลยอะค่ะแล้ว
นี
แล้วมันก็จะแห้งไปเอง
่ สัมผัสดีชุ่มชื้นจริงๆด้วยอ่ะ
ค่ะ อืม
มันแห้งอะครับของผม
เอ อ
อืม
ก็ไม่ได้ชุ่มชื้น
แสดงว่าผมผิว
ก็น่าจะผิวแห้ง
เหนอะหนะเนอะ
แสดงว่าผมผิวแห้ง
ซึม ซึมไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อแต่มืออาจจะใหญ่
เอออาจได้อีกใช่จริงมันต้องแล้วแต่ปริมาณแล้ว
ก็ต้องเพิ่มอีก นี่
อุ๊ย
แต่อะไรอย่างงี้
ขนาดมือโอ
ค่ะ
อุ๊ยหอมหอมพี่เอหอม
เค
อืม
หอมแบบ
อืม
หอมแบบสะอาดอ่ะ
อืม
อ่า
นึกออกไหมอ๋อหอมแบบสะอาดสะอาดอ่ะ
อืม
พี่คงได้แต่กลิ่นหอมแบบสกปรกมาตลอดใช่ไหม
อ๋อ ถ้าเป็นตัวโฟมอะค่ะมันจะเป็นกลิ่นแอปเปิลค่ะแอปเปิลเขียว
มันคือกลิ่นอะไรคะ อ๋อแอปเปิลเขียว
ค่ะ
มันไม่กลิ่นแบบสดชื่นสดชื่นสะอาดสะอาด
กลิ่น
clean clean อ่ะนึกออกไหมเข้าใจ
อืม ค่ะ
feel ไหมดูออร์แกนิกดีอ่ะ
อืม
โอ้โหกลิ่นอย่างนี้ไม่
แต่มันไม่ใช่กลิ่นฉุนแอลกอฮอล์คือไม่มีแอลกอฮอล์ไงคุณผู้ชม
เออ
อืม
กลิ่นอย่างเงี้ยน้อยครั้งมากที่ชีวิตพี่จะได้กลิ่น
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
อืม เออมันสดชื่นจริงๆอ่ะมันเป็นอะไรที่ดูแบบ
เนาะ
fresh ดู clean ดูแบบ อยากอยู่กับมันหายใจเข้าไปกับมันอ่ะฮะ
เนี่ยแล้วอีกหนึ่งความดีเลยก็คือพอเราเนี่ย
อ่ะ
ล้างมือเสร็จปุ๊บหยิบขนมเข้าปากได้เลย
ค่ะได้ค่ะ
เพราะว่าบางทีพี่เอการที่เราใช้แอลกอฮอล์อ่ะ
ไหนขนมเอาขนมไม่มี
หยิบขนมเข้าปากแล้วขนมขมไง
อืม
อ๋อ
ใช่
เพราะมันบานมันไม่ใช่
เออ
food grade ด้วย
อะไรอย่างเงี้ยมันคือ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แอลกอฮอล์ไง
โอ้ยแล้วนี่มันไม่เหนอะหนะ
ค่ะ
ไม่เหนอะหน่ะดีอันนี้ดี
ด้วย คือบอกเลยว่าที่ผ่านมาบางทีไม่ได้ใช้เพราะเกลียดแบบบางอันแบบ
เหนอะหนะใช่ไหมใช่
มันเหนอะหนะผมจะไม่ชอบอะไรความเหนอะหนะนะฮะแต่อันนี้แบบ
โอ้
เฮ้ยผิวเลยอ่ะ
ดีดีพริ้วพริ้ว
โห
ชอบเหมือนกันเพราะเป็นคนมือแห้งแล้วอันนี้รู้สึกชุ่มชื้น
ดีดีดี
โอเค
แล้วถ้าแบบสเปรย์ล่ะคะคุณจ๋า
อ่าสเปรย์
ค่ะ สเปรย์คือตัวนี้นะคะค่ะ
ครับผม
แบบสเปรย์จริงก็อย่างที่บอกว่าก็จริงก็เป็นมือเหมือนกัน
อ่า
ค่ะแต่ว่าก็จะสามารถเอาไปใช้ฉีด สิ่งของหรือเวลาเราไปตามสาธารณะฉีดโถส้วมในห้องน้ำฉีดของเล่นเวลา
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
แบบรถเข็นเด็กเวลาเราไปห้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีจะใช่ค่ะ
ได้หมด หรือฉีดมือก็ได้เดี๋ยวฉีดมือดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเกลียดอะไรน้อง อ่า
พอสองทีนะฮะ
แต่อย่างตัวสเปรย์มันจะไม่ได้มี สามารถใช้ได้เยอะไม่ได้เหมือนตัวโฟมที่แบบว่าใช้บางทีอาจจะแบบเหนียวเกินไปอะไรอย่าง
อันนี้ใช้ได้
อ๋
เงี้ยค่ะ
เยอะ
ค่ะก็แล้วแต่ปริมาณที่เราอยาก
อ
แล้วอันนี้มีกลิ่นไหมคะกลิ่นอะไรเอ่ย
จะใช้เลย อันนี้เป็นกลิ่นเมลอนค่ะ
กลิ่นเมลอนโอ้ย
ชอบเมลอน
เพราะว่าตอนนี้มันตีกับกลิ่นแอปเปิลเขียวไง
กินอะไรนะกินเลมอนเหรอ
เมลอน
เมลอนค่ะ
เมลอน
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 ขอฉีดที่อื่นดีกว่าจะได้ดมได้ชัดๆเมื่อกี้พอฉีดใส่มือแล้วมันซ้ำกลิ่นเดิมไง
เออมันเลยไป ปนกันมา
เออ
วิชอบเมลอน
โอ้โทษ
เอ้ยโหอะไรทิ้งเลย
ขออนุญาตคุณผู้ชม
มาค่ะ
อืมหอม หอมเลย กลิ่นสะอาดอีกแล้วว่าชอบกลิ่นเหล่านี้อะมันเป็นกลิ่นเด็กเหมือนกลิ่นผลิตภัณฑ์เด็กอะชอบอะ
โหเป็นเลมอนแบบไอ้เมลอน
เมลอน
ค่ะเมลอน
เป็นเมลอนแบบสะอาดน่ะ เฮ้ยเฮ้ยชอบมากเลยครับผมชอบอันนี้
ชอบ นะแล้วต้องบอกว่าแพคเกจจิ้งคือ
ผมซื้อเอา
น่ารักมากคุณผู้ชม
ครับ
น่ารักทั้งสองแบบเลยนะคะ
พกพาง่ายครับ
คือลักษณะดูแบบให้เด็กน้อยใช้มากๆเลยนะคะอันนี้เนี่ยต้องถามว่าผลการตอบรับที่แบบคุณแม่ซื้อให้เด็กแรกเกิดใช้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็บอกว่าชอบแต่มันก็แล้วแต่บางคนบางคนก็จะชอบในส่วนของตัวโฟม
ค่ะ อืม
มากกว่าบางคนก็จะชอบสเปรย์บางคน อย่างก็จะมี feedback มาตัวคุณแม่เนี่ยชอบสเปรย์เพราะว่า
ค่ะ อ่ะ
รู้สึกว่าสามารถฉีด
อ
สิ่งขอืงนู่นนี่นั่นได้แต่ตัวน้องอ่ะดันจะชอบเป็นโฟมเพราะว่าสนุกสนุกกับการกดรู้สึกว่า
ม อืม
อ๋อฟุบฟุบ
มันแบบ เอ้ยมันดูเป็นโฟมโฟมเล่น
เล่นโฟมเล่นอ่าครับ
เออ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 
โฟมอะไรอย่างนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ลองซื้อไปทั้งสองแบบแล้วก็ลองไปค้นหากันเอาเองว่าตัวเองชอบแบบไหนมากกว่ากัน
สุดยอด
ค่ะ
แต่บอกเลยว่าดีทั้งคู่คุณสมบัติคือฆ่าเชื้อโรคได้เหมือนกันทั้งคู่
ใช่
ได้ค่ะ
หอมทั้งคู่คุณผู้ชมให้กลิ่นที่ดีมากๆสดชื่นและสะอาดมากๆราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างคะแบบโฟมและสเปรย์
อ่า นะฮะ อ่า
จริงๆตัวโฟมเนี่ยราคาอยู่ที่ขวดละ250บาท
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเราก็เลยเป็นซื้อ2แถม 1ก็คือจาก 750เหลือ500บาท
อื ม ค่ะได้ไป 3 เลย
แต่จะได้ 3ขวดใช่ค่ะ
500 บาทได้3ขวดโอ้ลดเนาะโปรดีนะ
เท่านี้เหรอครับสามคนนี้
ค่ะ
500
นี่ไงนี่นี่อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะแบบนี้
เป็นเซตเป็นเซต
500 บาทเลย
เลย ค่ะ
จ้ะ
ถูกมากครับ
แล้วแบบสเปรย์ล่ะจ๊ะ
เอา
แบบสเปรย์ปกติราคาปกติอยู่ที่159 บาทแต่พอดีว่าตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ขวดละ89บาทและถ้าซื้อ5ก็แถม1ค่ะ
ค่ะ โหห้าแถม
4 5แถมหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง
ฮะ
ซื้อไปเถอะคุณผู้ชมเออตุนได้นานไหมคะเก็บไว้ได้กี่ปี
อ๋อถ้าเก็บไว้ได้ทั้งหมด2ปีค่ะแต่ถ้าเกิดีเปิดแล้วแนะนำให้ใช้ภายใน1ปี
2 ป อืม
โอ้ย
อืม
หก
ต้องใช้อยู่แล้วหกขวด
ขวด หมดทันน่ะ
หมดหมด
เพราะจริง
<laughs>
หมด
ๆก็
ใช้ทุกวันหมดน่ะ
ใช้เองแป๊บเดียวก็หมดเหมือนกันเพราะว่าเราก็ฉีดนู่นฉีดนี่อะไรเงี้ยค่ะเวลาเรา
เออเออ ฉีดได้ทุกอย่าง
ใช่แล้วเดี๋ยวหนอนนี่ต้องแบบเรื่องความสะอาดเดินก็เป็นคน
ไปไหนค่ะ
เนาะ
มากอยู่แล้วเดี๋ยวจะต้องมากขึ้นเป็นพิเศษ
ต้องสะอาดกว่าเดิมอีก
ขึ้นไปอีก
เนาะ
หนอนยกลังยกแกลลอนไปเลยพี่ว่า
เออนะต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆนะเหมาะจริงๆไม่ใช่กับเด็กเล็กเท่านั้นก็คือเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยจริงๆ
ใช่ เราก็ใช้ได้
โดยเฉพาะคนที่แพ้แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
แล้วก็หอมมากด้วย
ถูกต้องนะคะก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะให้แบบเลือกใช้กันคุณผู้ชมคือดีมากจริงๆนะแต่ว่าต้องย้อนถามนิดนึงคุณจ๋าคือแบบมาจับธุรกิจอะไรอย่างนี้ได้ยังไง
อืมจริงต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นจากตอนแรกเนี่ยเพราะว่าลูกลูกไม่สบายเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็เลย
อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะ
มาลองหาสาเหตุดูว่าเอ๊ะหรือไปเกิดจากการไปจับสิ่งของอะไรสกปรกแล้วก็มาหยิบเข้าปากหรือเปล่าทำให้ต้องแบบเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ
ฮะ
ก็เลยมาคิดว่าเอ้ย ลองใช้ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดที่ตอนนั้นมีอยู่แต่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยตอบโจทย์ตัวเองเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เลยคิดที่จะทำขึ้นมาเองเ
โอ
อ
นี่ยค่ะ
ื
หลั
้ทำ
ม
งนั้นก็เลย
เองซะเลย
ใช่ก็เลยทำเอง
แล้ว
แล้วเป็นไงบ้างคะตอนนี้หนุ่มน้อยแข็งแรงขึ้นยัง
แข็งแรงแล้วค่ะ
เออ
<laughs> ล่าเริงใช่นะฮะเนี่ย
ร่าเริงออกแนวซนด้วย
ยืนออกกำลังกายอยู่แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซื้อที่ไหนได้บ้างครับ
อ๋อค่ะตอนนี้ก็จะมีวางขายตามในเพจของ
เออ
AI CARE นะคะแล้วก็
ค่ะ
Line แอดของ AI CARE แล้วก็ ของ มีวางขายที่ร้าน First Kids
อืม
Thailand นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีหลากหลายช่องทางคุณผู้ชมนะคะ
นะฮะ
หรือถ้าสะดวกแบบออนไลน์ก็โทรได้เลย
ก็
064 151 4526 หรือว่า add ไลน์เนาะ
ครับผม
ค่ะ
@i_care ค่ะ
ครับและนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของคนไทยเพื่อคนไทยครับที่ทางไทยไทยมาร์เก็ต
ค่ะ
อยากจะให้ทุกคนรู้จักกันนะครับ เราขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยสนับสนุนครับผม ขอให้ขายดีๆ
ใช่แล้ว
รุ่งเรืองรุ่งเรืองสุดๆไปเลย
เย
ขอบคุณค่
้
ฮะ
ะ
และที่สำคัญวันนี้ครับวันนี้
นะคะ ใจดีค่ะคุณจ๋านำมาแจกกัน 10 รางวัลด้วยกันนะคะ
โอ้ ครับผม
วิธีการง่ายๆเลยแคปหน้าจอว่ากำลังชมรายการของเราอยู่ หลังจากนั้นเข้าไปที่เพจไทยไทยมาร์เก็ตค่ะ กดถูกใจเพจกันเอาไว้ แล้วก็พิมพ์คำว่า AI care เข้ามานะคะ หรือว่าจะส่งรูปที่คุณแคปไว้เมื่อสักครู่นี้มาก็ได้ตามด้วยชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ในการจัดส่งค่ะ และเดี๋ยวรอลุ้นเลย 10 รางวัลวันนี้แจกให้ค่ะ
ครับผมมาถึงช่วงท้ายของเรา
ปล่อยมาเด็ดเย้
หมัด เด็ดแน่
เดี๋ยวให้เวลาคุณจ๋า1
1 นาท
นาทีฝากร้านได้เต็มที่ช่องทางราคาโปรโมชั่น
ีครับ นะฮะ บอกเลยเต็มที่สบายๆครับคุยกับกล้องไปบอกกับทุกคนผ่านกล้องไปเลย
นะคะ ใช่แล้วนะคะ 1 นาทีนี้กับปล่อยมาเด็ดถ้าพร้อมแล้วไปติดตามค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ก็ ผลิตภัณฑ์ AI CARE เนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราตั้งใจทำออกมาเพื่อให้กับแม่และเด็กโดยเฉพาะนะคะแต่นอกจากแม่และเด็กแล้วก็ยังสามารถผู้ใหญ่ที่แพ้แอลกอฮอล์ก็สามารถใช้ได้นะคะและยิ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ทุกคนต้องป้องกันแล้วก็ คิดถึงเรื่องความสะอาดนะคะ ขอฝากตัวผลิตภัณฑ์ AI CARE ด้วยนะคะตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเรามี2แบบก็คือมีในรูปของโฟมล้างมือแล้วก็สเปรย์ล้างมือนะคะซึ่งในโฟมล้างมือของเราราคาอยู่ที่250 บาทตอนนี้โปรโมชั่นคือ2แถม1ในขณะที่สเปรย์ล้างมือนะคะขวดละ159 บาทตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่89 บาทซื้อ5แถม1ค่ะ ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ AI CARE ด้วยนะคะ
เย้ เอาละค่ะเดี๋ยวย้ำให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับช่องทางในการสั่งซื้อโปรโมชั่นดีๆแบบนี้รออยู่เลยนะคะ
อ่า ครับผม
เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ผ่านทางเพจ Facebook
อืม
I Care กดแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ที่ 064-151-4526 นะคะ หรือว่า add LINE ID มาได้ที่ @AI care นั่นเองค่ะ เอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณจ๋าที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาฝากพวกเรากันขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณจ๋าครับครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ
นะฮะ
ที่เป็นผู้ประกอบการมีสินค้าดีๆแบบนี้อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวค่ะ ให้เราเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ ติดต่อกันมาค่ะในช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตโทร 0813514559 นะคะ หรือว่า add LINE ID @thaithaimarket หรือที่ Facebook ไทยไทยมาร์เก็ตภาษาไทยและไทยไทยมาร์เก็ตภาษาอังกฤษ ตามด้วย www.thaithaimarket.com ก็ได้ค่ะ